สวัสดีครับ สวัสดีครับซีนหลอดครับพี่น้องซีนหลอดเนื้อแดดเดียวนะครับตัวนี้เสียไปส่งครับมื้อนี้แต่ว่าตัวเพิ่นสั่งมานำก้นแม่ปีนะครับเพิ่นตากไว้อยู่ครับพี่น้องเดี๋ยวตัวนี้เอาไปส่งก่อนครับ มาสวัสดีอีกหนึ่งคลิปครับพี่น้อง อันนี้คืออึบที่เพิ่นสั่งเมื่อวานนะครับ ที่ไลฟ์สดอยู่บ้านแม่ปีกับเสียออกเมื่อคืนนะครับถุงละร้อยคะแนนครับพี่น้อง สิ้นหลอดเฮ็ดเองครับแม่ปีเราเฮ็ดแล้วก็แจ่วแมงดาแจ่วแมงดาปลาร้าบองมาแล้วนะครับ แล้วสิไปส่งของครับพี่น้องมาเนี่ยพี่น้องเพิ่นสั่งมาหลายตัวเทิงปลาแห้งอีแม่ปีนำนะครับจานร้อยก็สิได้ให้บอกแม่เราเฮ็ดปลาแห้งนำนี่ครับแจ่วบองแจ่วบองมีแมงดาครับมีแบบธรรมดานะครับเป็นแจ่วบองธรรมดากับแจ่วบองแมงดานะครับมีสองรสนะครับพี่น้องเพิ่นสั่งมาหลายก็เลยสั่งมาเพิ่มเติมอีกแล้วนะครับได้มาอีกสองลังนะครับส่วนเนื้อแดดเดียวนี้ อันนี้ที่เพิ่นสั่งเมื่อคืนนะครับพี่น้องเดี๋ยวสิไปส่งตอนนี้ล่ะนะครับเดี๋ยวจังสิเข้าไปเฮือนพ่อโตงแม่ปีเดี๋ยวไปส่งของก่อนเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งอันแม่เราเฮ็ดงามปานใดมื้อนี้นะครับพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งไปเบิ่งคลิปนำกันนะครับแต่ก่อนอื่นไปส่งก่อนที่เพิ่นสั่งมาหลายเจ้าเหลือเกินนะครับเนื้อแดดเดียวฝีมือแม่ปีนะครับแม่ปีพ่อโต้งพุ่นละนะครับไปเดี๋ยวไปส่งของก่อนบัดนี้พี่น้องถ่าก็เด้อผู้ใดสั่งนะครับเพิ่มเติมนะครับไปเดี๋ยวไปส่งแล้วเขาไปหาแม่ปีอยู่บ้านครับไปบอกเพิ่นเฮ็ดปลาแห้งนำพี่น้องสั่งปลาแห้งมาหลายหลายโอเคคลิปนี้ยาวไปยาวไปเดี๋ยวไปส่งของก่อนครับโอเคถึงแล้วครับพี่น้องนี่หมองส่งของโอเคครับได้แล้วต่อไปจะส่งกล่องต่อไปนะครับโอ้ปลาแดกบองข่อยกระไหลอยู่เด้ <laughs> อยู่ตั้งรถก็ยังอยู่อันนี้ก็เพียบเลยนะครับเดี๋ยวส่งก่อนนะครับเดี๋ยวเข้าไปบ้านแม่ปีพ่อโต้งต่ออ่ะกล่องต่อไปเท่านั้นแล้วเนาะครับเนาะโอเคครับผมอ่ะส่งของเรียบร้อยครับพี่น้องครับบัดนี้เอ๊ะไปใส่เบิดร้อยพ่ออีแม่เนาะตาลเอ้ยตาลลูกแม่ไปไหนแม่ไปไหน <laughs> อีกระตาลแม่ไปใส่แม่แม่ปีพ่อโต้งมิดซีดีไปง่วงกินน้ำบ่ไม่ผู้ใดอยู่เฮือนเลยป้าดพี่ซีดหลอดเพิ่นตากไว้แล้วพี่น้องเออนี่ครับเนื้อแดดเดียวซีดหลอดตากไว้แล้วครับพี่น้องเดี๋ยวขึ้นมาก่อนได้ยินว่ามื้อนี้ได้เนื้อโหนกว่าซั่นฮึบป๊าดโธ่งามขนาดเลยครับมื้อนี้ก็งามอีกแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ซีนหลอดซีนหลอดหรือว่าเนื้อแดดเดียวครับซีนโหนกครับป๊าดมางามเถอะสิได้ขั้นสมให้ลูกพี่แล้วนำได้บาทนี่สิได้ขั้นสมลูกพี่ไอ้อุตสมะเราสั่งขั้นสมนำเดี๋ยวสิขั้นขั้นแล้วจังสิส่งพร้อมครับพอดีล่ะอันเนื้อแดดเดียวแห้งพอดีนะครับน้องชมพู่รอก่อนนะน้องชมพู่เด้อเอาล็อตนี้ละให้เลยน้องชมพู่เมื่อวานนี้ส่งไปไม่พอกันหมดแล้วป๊าดโธ่งามคักพี่น้อง ฮึบ พูดนะ มีแต่อันงามๆ เนื้อแดดเดียว ฝีมือแม่ยายปีครับหอมหุยๆเลยพี่น้องเอ้ย มีแต่เนื้อหนอกเลยมัน อยู่ใส่นอคนนอ งัวก็บ่เห็น สงสัยไปเอางัวกินน้ำพูนอยู่ทงพุ่นพี่น้อง โอ้บ้านบักใหญ่ <laughs> บ้านบักใหญ่เป็นตาย่าน อยู่ใส่นอคนนออยู่ทงพุ่นบ่ คือบ่เห็น เฮ้ยอยู่หลังนั่นก็บ่เห็น โทรหาคือบ่รับ แม่ยายปี อยู่ไสนอ พี่น้องเพิ่นสั่งปลาแห้งสองเจ้าแล้ว เจ้าหนึ่งสั่งปลาสลิดเจ้าหนึ่งสั่งปลาร่วม แม่ปี <laughs> ไม่มีสัญญาณตอบรับแสดงว่าเราสิไปได้บ้านได้นี่ มอเตอร์ไซค์อันซาเล้งก็บ่เห็นพี่น้อง ออกมาหาแล้วไม่เจอกันเลยบัดนี้ไปใส่น้อยแม่ข่อยเนาะ ตากไว้แล้วสิ้นหลอดเพิ่น นะครับ เหลือแต่ขั้นสมให้พี่อุสมะ ไม่มีใครอยู่เลยกุ๊ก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  ว่าสิเข้าไปสำนักงานได้บ่นี่ เออ วัดไอกัดโอ้ยบ่เศร้าบ่สวงจักเทื่อ ได้บ่น้อปลาเหียงอีแม่ข่อยน้อ ปลาเหียงปลาแดดเดียว ปาด หลังบ้านเรา เพิ่นเตรียมไม้มาเฮ็ดอีหยังเนาะนี่เนาะ คือบ่อยู่ล่ะบาดนี่แล้วโทรหาอีกก่อนพี่น้องนะครับ สิว่าอัน อันนี้ใส่กล่องออกจากกล่องใส่ลังไว้ก่อนนะครับ กับเจียวปลาแดก นี่เอ้ยเดี๋ยวแพ็กก่อนบัดนี่สามีแม่มาโทรหาเราก่อน เจียวแมงดาและเจียว บองธรรมดานะครับอันนี้แมงดา มีแมงดากับมีเจียวบองธรรมดาพี่น้องครับปุกละร้อยเด้อพี่น้องเด้อฝากเลยเด้อ นะครับนี่ สั่งมาเพิ่มเติมอีกได้นี่ เจียวแมงดาแล้วก็เจียวธรรมดา อือ เก็บประกอบมาให้อีแม่ นะครับไปเก็บประกอบมาให้เพิ่นพอดีเลยว่างั้นนะครับนี่ เสียไปให้อีแม่ใส่พอไปใส่ต้มปลาใส่ต้มกบ ไว้เฮ็ดเจียวประกอบ มาเดี๋ยวจัดของก่อนบัดนี่ <laughs> อ่าสวัสดีอีกเทื่อนึงนะพี่น้องเด้อสวัสดีอีกเทื่อนึงครับไปส่งของมาแล้วเหลืออยู่สองเจ้าเหลือน้องชมพู่กับพี่อุตสมะพี่อุตสมะแกสั่งไอ้ แกสั่งส้มด้วยเดี๋ยวสิขั้นส้มให้เพื่อนมื้ออื่นเช้าจังสิส่งพร้อมกันกับเนื้อแดดเดียวกับปลาแดกบองน้ำ นะครับเพิ่นสั่งมา อันส้ม ส้มงัว กับเนื้อแดดเดียวกับปลาแดกบองนะครับแต่ว่าตอนนี้ขออนุญาตจัดปลาแดกบองก่อน ใส่ล่างไว้ก่อน นี่ครับปลาแดกบองพี่น้องเอ้ย ปลาแดกบองแมงดาแล้วก็ปลาแดกบองธรรมดาครับนี่ครับปุกละร้อยคะแนนพี่น้องนะครับ ปุกละหนึ่งร้อยฝากสนับสนุนจานลอยหน่อยนะครับ แล้วประกอบออกก่อน เอาประกอบมาให้อีเมีย เธอเป็นเฮ็ดแนวกินแนวอยาก ย่ำนี่ประกอบหลายๆพี่น้องย่ำนี่ นี่มากอกมากอก แต่ว่าจะไปใส่ทั้งผัวทั้งเมียพอเห็นทั้งสองเลยเดี๋ยวนี้ โทรหากับบ่ติด ติดอยู่บ่รับ <laughs> ว่าสิมาเว้าเรื่องอันปลาแห้งเพิ่นสั่งมานี่ เพิ่นโอนเงินมาแล้วก็มีนะครับปลาแห้ง อีแม่ปีพ่อตง หรือไปยามป่าบ่เหรอสงสัยไปยามป่าพี่น้อง ถ้าเบิ่งถ้าเบิ่ง นะครับสงสัยเราไปยามป่า คันไปยามป่าจังหน่อยก็มาดอกว่า พยายามปลาหมองที่จัดร้อยผ้าเล่าไปนั่นแหละครับ คิดว่ากันพยายามปลาอีกบ่โดนกับมา เบิ่งดูสิได้ปลามานำบ่ ถ้าเกาบ่ถิ่มเฮือนจักเทื่อนะ คันบ่ไปยามปลา อืม นี่ครับมะกอก อืมหอม จัดปลาแดกไว้ก่อนบาท สั่งมาได้นะพี่น้องเด้อปลาร้าสับ ปลาร้าสับแมงดา แล้วก็ปลาร้าสับธรรมดาก็มีนะครับพี่น้องสั่งมาได้นะครับผู้ใดอยากได้ หรือว่าสิเป็นเนื้อแดดเดียวหรือว่าสิเป็นปลาแห้งแม่ปีนะครับสั่งมาได้ครับจานร้อยส่งให้มันนี้ส่งไปหลายเจ้าอยู่ นะครับ ประมาณเจ็ดแปดเจ้าละส่งไปมาเลย นะครับเดี๋ยวมื้ออื่นยังสิส่งอีกรอเนื้อแดดเดียวอยู่
มาละบ่
เอาโอ้ยมันไปใส่โทรหาบ่ติดแม่
เตี้ยนอนหลับ
โอ้ยอีแม่อยู่นี่พี่น้องเนี่ย
แค
สวัสดี่ครับเอาประกอบย่ายอันประกอบมาให้
อืม
อันพี่น้องสั่งไปแหงมาสิได้บ่
ไปแหงมือเช้าเขาลักก็เมิดสุโต
ลักอีหยัง
ลัก รอบเฮา
เอา
แถวมืด
โอ้ย
ฉันบ่ล้อมมืออื่น
ปลาแห้งพี่น้องเพิ่นสั่งมาจังซี่เด้อ
ว่า
ปลาแห้งรวม
อืม
สองร้อย
จ้ะ
อืมแล้วก็ปลาแห้งปลาสลิดสองร้อยมีสองเจ้าเพิ่นสั่งมา
โอ้ จ้าจ้า
เนื้อหนอกตัวนั้นงามๆไปเบิ่งก่อนมีแต่เนื้อหนอกเลยเนาะ
งามบ่
กินข้าวไป เอาเอาไข่มาให้ต้ม
ขอบคุณค่ะ
กินข้าวได้นี่
กินบ่แม่นเฮ็ดแนวกินไว้
ถ้าได้กินข้าวเช้า เฮ็ดจังไดนอนอันบ่หลับแม่เมื่อคืนแม่
เป็นหยังล่ะ
มันอัน เฮือช่วงเป็นไข้ว่ามันนอนหลายโพดบ่ฮึ
อืม
นอนบ่หลับแล้วมันมาหลับบางอัน ตีห้านี่แม่
แม่ซื้ออันเชียงในมาต้มน้ำ
บ่
แม่น
ผมสิ
จงถ่าอยู่
ผมสิไปซื้อมาอันโอ้ยมื้ออื่นแม่มื้ออื่นสิคั่นส้มให้พี่อุสมะแล้วสั่ง เราจะได้ส้มจักสามร้อยแล้วว่ะเฮ็ดจังได๋สิคั่นให้เราได้มื้ออื่นนี่
เอา คันเฮาคั้นแล้วเฮาก็ส่งกับเนื้อ
แม่นส่งไปพร้อมกันกับเนื้อไหม
แม่นเฮาเอามาคั้นยามมื้อแลง
ผมว่าคั่นแล้วส่งเลยไหม
เออเตี่ย
คันเอาข้ามขึ้นยานมันอันนี้ไหมยานยานมันยานมันอันสมโพด
แม่น แม่น
วันไปสายเอิ้นหาอยู่
อย่าใส่ข้าวหลาย บัดนี้ก็เฮาเฮาคั้นแล้ว
ขั้นแบบผมขั้นนั่นแหละโหลด
แม่นแซ่บเด้อ โอ้ยแม่ว่าเอ้า
ว่าอยู่ว่าเอิ้นหาคือมีแท้ไปอันยามป่าบ่สะดอกว่าก็เลยนั่งถ่ายคลิปเรียนอยู่นี่
พอไปยัง
เอานั่งจะได้ใส่ของ เอามากอกกับถาดเจ้า บอกแม่แล้วเด้อครับเด้อพี่น้องผู้ใดสั่งปลาแห้งเราบอกเราแล้วครับว่าให้อันอีพ่อพยายามแม่นบ่ อืมให้พ่อพยายามมันมันอ่ะ
พอไปอยู่เย็น
อีพ่อไปอยู่ตอนนี้ว่าซั่นพี่น้องนะครับปลาสลิดแดดเดียวกับปลาอันร่วมปลาคอปลาดุกปลาเข็งปลาหยังนี่ล่ะแล้วว่าร่วมใส่กันรถปลาแห้งอะนะครับ
อืม
ให้แม่เฮ็ดให้ได้จักสองร้อยเพิ่นว่านะครับโอเคครับบอกแม่ละเด้อครับเด้อแล้วจังไหน
จ้าจ้า
ได้แล้วเดี๋ยวผมสิส่งให้ นะครับผู้ลงคนมันก็โอนเงินมาให้แล้วก็มี
จ้า อืม
โอเคครับขอบคุณครับคลิปนี้ขออนุญาตเอาซ้ำนี่แหละพี่น้องเดี๋ยวมาแรงสิเขาสำนักงาน
ขอบคุณค่ะ
อาการหวัดอาการไอกับบ่เศร้าง่ายดอก
อืม
ฮู้เรือลั่งครับยังวะ